เล่าเรื่องผีดุ บุญพาวาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้มาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ วันนี้ขอเสนอตอน แม่ชีผีปอบสยอง ภาคสองตอนจบ หลังจากนั้นแม่ชีก็เบิ่งตาสีแดงฉาน พอหมอเอามีดหมอออกมา กวัดแกว่งอยู่กลางอากาศ จงไปผุดไปเกิดเสียเถิด อย่าได้มาสร้างเวรสร้างกรรมอีกต่อไปเลย หลังจากนั้นพ่อหมอก็พนมมือขึ้น และวางมีดไว้อยู่ระหว่างมือ สวดบริกรรมคาถา เรื่องราวความเดิมจากตอนที่แล้ว วิไลลักษณ์หญิงสาวผู้อาภัพเกิดในครอบครัวที่ยากจน มีความใฝ่สูง อยากได้มีเงินทองมากมาย จึงคอยจ้องจับหาแต่ผู้ชายที่มีแต่ความร่ำรวย เพื่อสนองตัณหาและความอยากมีอยากได้ของตน จึงไปทำเสน่ห์ยาแฝด เพื่อได้ครอบครองชายผู้นั้น ได้เศรษฐีหนุ่มในหมู่บ้าน รูปร่างหน้าตาดี ช่างรักและเอ็นดูวิไลลักษณ์เป็นอย่างมาก อยากได้อะไรก็ประเคนให้จนครบหมดทุกอย่าง เธอหลงระเริงกับกิเลสตัณหา อยากเที่ยวไหน แฟนหนุ่มก็ให้ไปเที่ยว ท้ายสุดแล้วกิเลสตัณหาครอบครอง ทำให้ตนผิดคลำ โดยการไปผิดลูกผิดผัว ลืมไปแล้วว่าตนมีสามีอยู่แล้ว จากนั้นวิญญาณปอบได้เข้าสิงร่างวิไลลักษณ์ ออกหากินเป็ดไก่ชาวบ้านเรื่อยมา จนท้ายสุดแล้ว โดนชายหนุ่มผู้นั้นจับได้ว่าเป็นปอบ แต่ชายหนุ่มผู้นั้นก็ยังหลงรักเธอ ยอมได้แม้กระทั่งเธอเป็นปอบ ขอร้องห้ามปรามเธอไม่ให้เธอออกไปกินไก่ของชาวบ้าน ถึงขนาดจับเธอมัดไว้ที่เตียง แต่แล้วด้วยความลืมตัวของวิไลลักษณ์เมื่อปอบเข้าสิงร่าง ก็ทำร้ายแฟนหนุ่มของเธอจนตายและกินตับไตไส้พุงจนหมด เธอตื่นมาพบเจอศพแฟนรัก ทำใจไม่ได้ เสียสติ หลงเดินตะเพิดออกไปจากหมู่บ้าน ทันใดนั้นเองก็ไปเจอกับพระธุดงค์ท่านหนึ่ง ชี้ทางสว่างให้ไปบวชเรียนเป็นชี เธอได้ปฏิบัติตาม และหลังจากนั้น เธอก็ได้ปฏิบัติธรรมขัดเกลากิเลสอันดี จนอยากหาทางสว่างโดยการออกเดินธุดงค์ ชายหนุ่มกับหญิงงาม ซึ่งเป็นพี่น้องกัน อายุไล่เลี่ยกัน สิบแปดกับยี่สิบปี ตัวพี่ชายเป็นพี่ รูปร่างสูงใหญ่ ส่วนสาวน้อยวัยสิบแปด ก็หน้าตาน่ารัก พ่อแม่ใช้ให้ไปเอาของที่บ้านญาติ ซึ่งบ้านญาติก็อยู่ติดใกล้วัดแห่งหนึ่ง ขณะที่เดินทางไปนั้น พี่จ๋า พี่เห็นไหม กลดสีขาวๆนั่น มีใครมาตั้งกลดอยู่ตรงนี้ หญิงสาวมองเห็นเป็นแม่ชีกำลังนั่งวิปัสสนาอยู่ใต้กลดสีขาว หลังจากนั้นเธอก็ชวนพี่ชายเดินเข้าไปกราบ เธอสบตากับแววตาของแม่ชี เธอรู้สึกถึงความเอ็นดูและความผูกพัน คล้ายเธอมีความผูกพันกับเธอและแม่ชีมาก่อน เมื่อทั้งสองก้มลงกราบ พี่ชายของเธอได้เงยหน้าขึ้นมาก่อน ได้มองเห็นแววตาที่เปลี่ยนไปของแม่ชี ดูคล้ายแววตาของสัตว์ป่าที่กำลังจะจ้องจะกินเหยื่อ หลังจากนั้นยังแอบเห็นแม่ชีตวัดลิ้นเลียริมฝีปากคล้ายหิวอะไรเป็นอย่างยิ่ง แต่พอหันมาสบตาก็กลับนิ่งสงบ แม่ชีบอกว่าจะให้ศีลให้พรแก่น้องสาว จึงให้น้องสาวกราบอีกครั้ง หลังจากนั้นเอามือลูบผม ทำปากงึมงำงึมงำ บริกรรมคาถา แล้วค่อยๆเป่าไปที่กลางกระหม่อมของน้องสาว น้องสาวของเธอวูบหมดสติในทันใด หลังจากนั้นแม่ชีก็ยิ้มที่มุมปาก แล้วค่อยเอามือคว้าอุ้มหญิงสาวคนนั้นขึ้นมา เมื่อหญิงสาวคนนั้นรู้สติคืนฟื้นขึ้นมา ก็ได้แต่กราบลงกับตักของแม่ชีอีกครั้ง น้องไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ เมื่อกี้คล้ายจะเป็นลม เหมือนวันนี้น้องยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยค่ะ หลังจากนั้นก็กราบลาแม่ชีและเดินทางไปที่บ้านของญาติซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัด หลังจากที่ไปเอาของจากบ้านญาติเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับมาผ่านวัด ก็เหลือบไปมองแม่ชี แต่ปรากฏว่าทั้งกฎทั้งแม่ชีไม่อยู่เสียแล้ว เหลือแต่ความว่างเปล่าในพื้นที่ป่าช้า น้อง ได้ยินเสียงมีคนเดินตามเราใช่ไหม พี่ชายหันหลังขวับเพื่อกลับไปดู มองกวาดสายตาไปรอบๆ มีแต่ความว่างเปล่า เออ พี่คงหูฝาดไปเองน่ะน้อง ชายหนุ่มนึกในใจ ครั้งนี้เขาไม่ได้หูฝาดเป็นแน่แท้ เขาจะรีบหันไปดูว่ามีใครตามเขามา ปรากฏว่ามันก็ยังว่างเปล่าอีกเช่นเคย ชายหนุ่มรีบจับมือน้องสาว และรีบย่ำเท้า รีบเดินกลับบ้านโดยทันที แม่ครับ ผมไปเอาของที่บ้านอามาให้แล้วนะครับ วางไว้ที่บนโต๊ะนะครับ เย็นวันนั้นก็จัดแจงทำอาหาร นั่งล้อมวงกันในครอบครัว มีกับข้าวกับปลาน่ากินเป็นอันมาก เออ ทำไมวันนี้น้องกินข้าวน้อยจังเลย เป็นอะไรหรือเปล่าน้อง เออ น้องรู้สึกไม่สบายนิดหน่อยค่ะพี่ชาย เดี๋ยวยังไงจะขอตัวไปนอนก่อนนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จ พี่ชายก็มีหน้าที่ล้างถ้วยล้างจานตามปกติ จัดเก็บถ้วยจานตามปกติแล้ว ก็แยกย้ายกันเข้านอนกันคนละห้อง กลางดึกนี้ พี่ชายรู้สึกตื่นเหมือนมีคนเปิดประตูมาจากห้อง และมีเสียงเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน พี่ชายค่อยๆแอบเปิดประตู แล้วย่องเข้าไปดู ปรากฏว่าภาพที่เห็นนั้น ก็คือน้องสาวของตนกำลังเดินไปที่ห้องครัว ชายหนุ่มค่อยๆเดินย่องตามไป พร้อมนึกในใจว่าเมื่อเย็นนี้เธอแทบจะไม่ได้กินข้าวเลย แต่ภาพที่จะปรากฏต่อหน้านี้ทำให้ตัวเขาสั่นระรัวไปทั้งตัว ทั้งเอามือปิดปากตัวเอง เพื่อกั้นความกลัว และสิ่งที่จะมองเห็น นั่นก็คือน้องสาวตัวเอง หยิบเอาเนื้อสดๆ กัดกินราวกับดังสัตว์ป่าที่หิวโหย ไม่เคยได้กินอาหารจากไหนมาก่อน มูมาม ราวกับสัตว์นรกที่หิวโหย พี่ชายได้แต่ปิดปากตัวเองให้แน่น แต่ตาตัวเองยังมองค้างกับในภาพความทรงจำที่บันทึกอยู่ณตอนนี้ น้องสาวของตัวเองเป็นอะไรหรือนี่ ค่อยๆย่องไม่ให้น้องสาวได้ยิน เดินกลับมาห้อง พี่ชายคิดกระวนกระวายทั้งคืน แต่ตอนนี้พี่ชายก็กลัวเป็นอย่างหนัก คิดว่าอยู่ในห้องคงปลอดภัยที่สุด แล้วพรุ่งนี้จะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับพ่อแม่ เช้าขึ้นมา ชายหนุ่มเดินไปที่ห้องของน้องสาว แง้มประตูดู ก็ยังเห็นน้องสาวนอนสลบไสล ไม่มีอันว่าจะตื่นขึ้นมาง่ายๆ จึงรีบเดินไปบอกพ่อกับแม่ ว่าเรื่องราวเมื่อคืนนี้ได้พบเจออะไรมาบ้าง หลังจากนั้น พ่อแม่ก็เดินออกจากบ้านและเข้าไปที่หมู่บ้านโดยเร็ว จากนั้นกลับมาก็ช่วงเวลาเย็นซะแล้ว ที่บ้านจัดโต๊ะกินข้าวเย็นกันเหมือนเดิม แต่ก็คล้ายเหตุการณ์เดิม น้องสาวมิยอมกินข้าวอะไรเลย วันนี้ยังนั่งตัวเกร็งและตาแข็งทื่อ ถามคำก็ตอบคำ ทำท่าไม่อยากจะตอบซะด้วยซ้ำ เมื่อกินข้าวเสร็จก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอน ทุกคนตื่นมาพร้อมกันตามที่นัดหมาย ว่าถ้าน้องสาวของตนเตรียมตัวออกจากห้อง ทุกคนจะแอบไปดู หลังจากนั้นก็ค่อยๆย่องเดินตามน้องสาวไปที่ห้องครัว ภาพที่ปรากฏขึ้น ก็คือน้องสาวกำลังล้วงกินของคาวสดในตู้เย็นนั่นเอง ปากเปื้อนมอมแมมเต็มไปหมด พ่อได้ทีเห็นว่ากำลังเพลินกับการกินอาหาร รีบจับตัวลูกสาว ส่วนแม่ของเธอก็คว้าลูกประคำที่ไปขอมาจากพระอาจารย์ เมื่อตอนกลางวันที่ไปที่วัดมา สวมใส่ไปที่ลูกสาวของเธอ ขณะนี้ลูกสาวของเธอไม่รู้เอาแรงมาจากไหน ขนาดพ่อที่มีร่างกายกำยำ โดนสะบัดปลิวไปด้านข้าง ส่วนแม่ก็โดนสะบัดปลิวไปอีกทางหนึ่ง ตอนนี้ลูกสาวนอนตัวสั่นกรีดร้องเสียงโหยหวนราวกับดังสัตว์ป่า หลังจากนั้นก็พุ่งกระโจนออกไปจากทางหน้าต่าง แล้ววิ่งด้วยความรวดเร็วเข้าไปในป่า พ่อแม่ของเธอเป็นห่วงเป็นยิ่งนัก จึงได้แต่ไปหาญาติพี่น้องให้ช่วยกันตระเวนตามหาลูกสาวที่วิ่งหนีเข้าป่าไป ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนหมู่บ้านทางบ้านเหนือ มีแม่ชีคนหนึ่ง ได้ให้เลขหวยกับชาวบ้านได้ถูกหวยเป็นอันมาก กิตติศัพท์นี้เลื่องลือไปไกล จนคล้ายว่าแม่ชีนี้หลงระเริงไปกับตัณหาที่มีคนยกยอปอปั้นว่าแกเป็นเดือนดังเทพเจ้าที่มาโปรดคนจน แกก็ให้หวยในแต่ละงวดแต่ละคราว ก็ถูกกันเป็นอันมาก ลูกศิษย์ลูกหาก็มากขึ้นเป็นตามลำดับ แต่สิ่งแปลกประหลาดในหมู่บ้านนั้นก็เกิดขึ้น เพราะว่าก็จะมีไก่ มีลูกหมู และลูกสัตว์ตัวเล็กๆ ได้ล้มตายเป็นอันมาก โดยเฉพาะวันโกนก่อนวันพระ จะเห็นแม่ชีเข้าไปในหมู่บ้าน ป้วนเปี้ยนอยู่ถึงดึกดื่น ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอันมาก สงสัยว่าแม่ชีจะเป็นปอบ ชาวบ้านจึงไปหาหมอธรรม หมอธรรมบอกว่า ให้ตอนที่จะไปกราบไหว้แม่ชี ให้อุ้มไก่ตัวเป็นๆไปหนึ่งตัว หลังจากนั้นชาวบ้านก็ลองอุ้มไก่เป็นๆไปหนึ่งตัว และเข้าไปกราบไหว้พูดคุยกันตามปกติ แต่พอแล้วมาอุ้มไก่กลับในเวลากลางคืน เมื่อกลับไปถึงบ้าน ไก่ตัวนั้นเกิดตายขึ้นโดยกระทันหัน โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ชาวบ้านก็อุ้มไก่มาให้หมอธรรมดู หมอธรรมหัวเราะลั่น แล้วก็เอามีดกรีดซากไก่ตัวนั้น ปรากฏว่าแหวกท้องออกมา เชื่อหรือไม่ ตับไตไส้พุง แตกสลาย เหมือนโดนขยำกินจากทางด้านใน หลังจากนั้นก็ไม่พบแม่ชีคนนั้นอีกเลย ได้ข่าวมาว่าเห็นแม่ชีมาอยู่ทางที่หมู่บ้านนี้ คงจะเป็นเรื่องจริง วันนั้นชาวบ้านได้ไปเชิญตามหมอธรรมแสง ได้มาทำพิธีไล่ปอบ ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านรวมตัวกันได้สิบกว่าคน รวมทั้งพ่อหมอ เดินกระจายออกเป็นวงกว้างเพื่อตามหาเด็กสาวคนนั้น เฮ้ย เจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้ไง มาดูกันเร็ว มันยืนตรง หน้าตาแดงกล่ำ สายตาแดงกร้าน ในตาของมันวาวประกายออกมาจนเห็นได้ชัด คล้ายสายตาเป็นวงรี ราวกับดังสัตว์ป่า จ้องเขม็งมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง พร้อมเสียงขู่คำรามนั้นออกมาอย่างดังไปทั่วป่า หันมาอีกที พระอาจารย์แสงก็อยู่ตรงหน้าผีปอบตนนั้น แกคว้าข้าวสารเสกที่อยู่ในกำมือของแก แล้วเหวี่ยงสาดออกไปทางด้านหน้า โอ้ย กูร้อน กูร้อนเหลือเกิน มึงทำอะไรกับกูเนี่ย โอ้ย มึงเป็นใคร มึงมาทำไมที่นี่ กูเป็นแม่ชี กูหิว กูอยากกินอีสาวคนนี้ กูควบคุมตัวเองไม่อยู่จริงๆ กูผิดคลำ กูผิดไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นมึงก็อย่าอยู่ซะเลย อยู่ไปเป็นบาปเป็นกรรมซะเปล่า ตัวเป็นถึงขั้นแม่ชี ยังลิอาจผิดคลำ จนปอบกลับมาสิงร่าง น่าอายสิ้นดี มึงจงอย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเลย หลังจากนั้นก็คว้ามีดหมอในย่ามออกมา มีดหมอจานอาคมอยู่เต็มใบมีด หลังจากนั้นก็เอามาไว้ที่พนมมือ สวดบริกรรมคาถา พอหมอคว้ามีดฟาดฟันบนอากาศสามสี่ครั้ง แล้วเอามีดจี้ไปที่หน้าผากของปอบตนนั้น ปอบตัวนั้นร้องโอดโอย โอ้ย กูกลัวแล้ว โอ้ แม่สาวน้อยคนนั้นวูบลงจนหมดสติ กองอยู่กับพื้น หลังจากนั้นพ่อหมอก็คลี่ผ้ายันผืนหนึ่ง พร้อมกับหม้อดิน แล้วสวดมนต์บริกรรมคาถา มีทั้งลมพัดมาอย่างหนัก ต้นไม้ต้นใหญ่ปลิวไปตามแรงลม หลังจากนั้นก็มีแสงวูบหนึ่ง พุ่งเข้าสู่หม้อดินใบนั้น พร้อมกับพระอาจารย์แสงเอาผ้ายันปิดไว้ที่ปากหม้อ แล้วสั่งให้ชายหนุ่มฉกรรจ์จุดกองไฟขึ้นมาหนึ่งกอง เพื่อที่จะทำการเผาดวงวิญญาณดวงนี้ให้แหลกสลายไป ไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีกต่อไป กองไฟที่เผาไหม้อยู่ตรงหน้านี้ สูงขึ้นท่วมหัว ด้วยเศษไม้เศษฟืนที่มาสุมกองกันอยู่เป็นกองใหญ่ ร้อนแรงเป็นอันมาก ขนาดจนต้องผงะและเดินออกจากรอบๆจากกองไฟ พระอาจารย์แสงทำท่าเงื้อมือกำลังจะโยนหม้อดินนั้นเข้าสู่กองไฟเราขอบิณฑบาตจะได้ไหม ในเมื่อเขาเป็นชีแล้ว เขายังมีทางพ้นจากกิเลสกรรมนี้ต่อไป เราขอบิณฑบาตเถิด คล้ายจะมีแสงสว่างแสงหนึ่งพุ่งมาจากทางด้านหลัง เป็นพระธุดงค์กำลังแบกกลดอยู่ ได้เปรยถามกับพระอาจารย์แสง เมื่อพระอาจารย์แสงหันไปเห็นพระธุดงค์รูปนั้น ก็ได้แต่คลานและเดินเข้าไปกราบนมัสการที่ปลายเท้าของท่าน ถ้าหลวงพ่อจะขอบิณฑบาต ลูกช้างก็ขอมอบภูตผีตนนี้ให้แก่หลวงพ่อ เพื่อนำไปปลดกิเลสกรรม ถ้าหลวงพ่อยังมองว่าภูตผีตนนี้ยังสามารถบำเพ็ญกุศลเพื่อพ้นจากทุกกรรมนี้ได้ ก็ขอให้ตามหลวงพ่อไปด้วยเทอญ หลังจากนั้นพระอาจารย์แสงก็ก้มลงกราบ พร้อมด้วยชาวบ้านก็ก้มลงกราบอย่างพร้อมเพรียงกัน ภาพนั้นเป็นภาพพระธุดงค์แบกกลด ส่วนอีกมือหนึ่งก็ถือหม้อดิน เดินหายเข้าไปในป่าลึก ผมขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามช่องเล่าเรื่องผีดุ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และฝากกดติดตาม ผมจะทำเครื่องหมายไว้ให้ตรงนี้นะครับ และด้านขวามือของผมนี้ก็เป็นเพลย์ลิสต์ซึ่งมีเรื่องราวอีกมากมายให้ฟังกันในช่อง